สวนไม่มี ไปดูก่อนดิ ลงอยู่ตรงนู้นอ่ะหว่านแหอยู่ตรงนู้นนะครับ อย่ามากวนผมแล้วกันนะผมขอนั่งตกบึงเนี่ยไอ้บ่อเนี่ย เป็นทางเตียนยาวไปนู่นเขาก็น่าจะเดินกันรอบบ่อแล้วครับเป็นมหาชนนะ <laughs> มหาชนคนลงขายไม่ค่อยมีใครมาตกปลาหรอกเขาขายเขาเยอะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์ออกอีกหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่พอหรอกที่เราจะวางคันเบ็ดเนี่ยผมจะต้องตัดมันออกนะครับไอ้พวกต้นปลาปืนเนี่ยเดี๋ยวเตรียมทำเลก่อน เปิดไว้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับโอ้โหไม่ไหวจริงร้อนนะครับอีกอย่างผมออกมาสายด้วยนะผมมัวแต่ไปหาซื้อน้ำแข็งน้ำแข็งแช่ของสดแช่แบบพวกน้ำอะไร ในลังโฟมครับก็ที่เมื่อวานผมมาดูหมายไว้ผม ไม่ได้เอามีดเอาอะไรมานะครับก็คือเรามาดูทำเลไว้เฉยอะ เพราะแถวเนี้ยผมก็เคยมาบ่อยนะครับก็คือจะรู้แล้วว่ามันมีบ่อมีอะไรเงี้ยแต่ว่าคนลงข่ายเขาเยอะนะครับแต่ว่าเมื่อวานผมลงมาก็มาดูตรงเนี้ยว่ามันพอมีช่องนะคือกะว่าไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับก็คือเดี๋ยวเอามีดมาถากๆนิดหน่อยนะไหนได้เอาเรื่องเหมือนกันนะครับร้อนด้วยแหละผมออกมาสายหมดแต่ไปซื้อน้ำแข็ง ผมมัวแต่ไปเคลียร์เรื่องทำเลอยู่นะครับก็เลยลืมอ่อยเลือดไว้ก่อนนะจริงๆต้องอ่อยก่อนนะครับเวลามาถึงจะได้ไม่เสียเวลานะนี่ก็เพิ่งจะได้อ่อยครับโอ้โหลืมจริง ครับวันนี้ผมก็จะมาลองใช้ตับหมูบ้างนะครับมันก็เป็นเหยื่อที่ผมใช้ตกปลาช่อนหน้าดินแรกๆนะครับช่วงแบบหัดตกนะผมก็จะใช้ตับหมูเนี่ยนะครับตับหมูเนี่ยมันกินดีนะครับแต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งก็คือมันราคาแพงนะครับถ้าใครจะใช้ก็อย่าซื้อที่มันเป็นสไลด์มานะครับให้ซื้อมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะถ้าซื้อเป็นแบบสไลด์มานะครับมันจะเกี่ยวเบ็ดยากนะให้เราซื้อมาเป็นแบบนี้นะซื้อมาเป็นกี่ขีดอะไรก็ช่างนะนี่ผมซื้อมา3ขีดนะครับแต่ว่าตัดออกมา ส่วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาซอยอีกทีนึงนะผมไม่ได้แช่เลือดนะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าเลยเดี๋ยวจะลอง แช่สักหน่อยก็ได้ครับเอาแบบเป็นพิธีนะในความเป็นจริงแล้วตับหมูเนี่ย มันมีเลือดของมันในตัวนะครับถ้าเราบีบแล้วเราจะเห็นเลยไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับบีบแล้วมันจะแบบ เหมือนมีน้ำมีเลือดซึมออกมาจากตัวตับอะครับ กลิ่นโคตรคาวอะคือข้อเสียของมันนะครับที่ผมหันมาใช้หัวใจไก่นะเพราะว่าตับหมูเนี่ยมันแพงนะครับผมก็เลยมาทดลองหัวใจไก่บ้างนะแต่ว่าผมคิดว่าตับหมูว่ากินดีกว่าหัวใจไก่นะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเองนะแต่ผมคิดว่ามันดีจริงๆแต่แม่งแพง เนี่ยตัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับให้มันพอดีพอดีใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าปลาช่อนมันเป็น ปลาที่ปากใหญ่นะแล้วก็เกี่ยวไว้นะนี่ผมไม่ได้ชุบเลือดนะ หรือว่าจะชุบก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองชุบเป็นพิธีไปงั้นแหละจะได้ดูแบบสีสันสวยงามนะ ดูน่ารับประทานนะครับถ้าซื้อบางๆนี่จะเกี่ยวโคตรยากเลยนะถ้าซื้อมันแบบไอ้แบบสไลด์มาประมาณนี้เลย ใครจะแช่เลือดหรือจะอะไรก็ตามถนัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจัด3คันไปก่อนเลยนะดูเชิงก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าปลามันจะกินตอนไหนนะผมมาถึงที่เนี่ยก็ประมาณ 8:30 นนะครับกว่าจะถากจะถางอะไรเสร็จก็ประมาณ 9 โมงหน่อยๆแล้วมั้งมันก็ต้องลองดูครับเพราะว่ามันต้อง ใช้ความอดทนนิดนึงนะตกปลาช่อนหน้าดินอ่ะ ไม่ใช่รอแบบ ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วกลับบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยผมรอประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงเลยนะเพราะว่าปลาบางที่มันก็กินเช้านะครับเช้าๆเลย6 โมงถึง8 โมงอะไรประมาณนี้ครับบางที่ก็กินสายๆ10 โมง 11 โมงถึงบ่ายโมงเราก็ต้องแบบใช้ความอดทนนิดนึงอดทนรอนะครับอดทนรอดูว่าปลามันกินช่วงไหนนะครับพอวันหลังเราจะได้จำได้ว่าปลาหมายนี้มันกินช่วงนี้นะบอกให้ถ้าคิดจะตกปลาช่อนหน้าดินนะถ้านั่งชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับแล้วแบบว่า โอ้ปลาไม่กินเงี้ยอย่าไปตกนะครับเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนั่งโง่ๆไปถึงสักประมาณเที่ยงถ้าปลาไม่กินคือกลับบ้านได้เลยประมาณนั้นนะครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะก็ใช้คอนเซปต์เดิมครับกินก็กินไม่กินก็คือกลับก็แค่นั้นง่ายๆครับผม ไปแล้วใช่เลย ไปนานเลยว่าขึ้นอุ้ยฟองขึ้นฟุตเลย ปลา อุ้ย อุ้ยหลุด โหกัดขาดเลยแรงเยอะผมคิดว่าไม่ใช่ปลาช่อนลากแบบลากยาวมากแล้วลากไปไวมากคิดว่าน่าจะเป็นชะโดนะคือมันไปแบบไม่หยุดอะผมว่าชะโดแน่นอน 1,000,000% เลยเพราะว่าถ้าปลาช่อนแรงจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับโอ้ชะโดน่าจะใหญ่นะครับเมื่อกี้มันไปตื้อๆเลยนะผมก็มัวแต่อะไรไม่รู้แล้วฟองพายขึ้นพุดตรงนู้นเลยนะไม่ดีนะครับชะโดเข้าผมจะตกชะโดก็ต่อเมื่อผมอยู่แถวบ้านนะครับแถว บ้านผมนะครับอ่างราชโลธรเขาจะตกชะโดขายกันนะครับนั้นก็มีที่ขายนะอย่างอยุธยาเนี่ยผมหาที่ขายไม่ได้นะครับถ้าหาที่ขายได้เนี่ยผมตกชะโดโลละ50นะครับ ก็ได้หลายตังค์อยู่นะ ชะโดมันจะแบบไม่ค่อยเอื่อยนะมันจะพุ่ง ดืดๆๆไปเลยนะผมก็ชะล่าใจยังคิดว่าปลาช่อนก็เลยปล่อยไปอีกแป๊บนึงจบข่าวเลยครับผมพูดง่ายๆถ้าอาการไม่เก็ตถ้าเป็นปลาช่อนนะก็คือโคตรพ่อโคตรแม่ปลาช่อนนะเอาง่ายๆดีกว่า เที่ยงกว่าแล้วนะครับ เกินความอดทนแล้วนะความเป็นจริงอ่ะแต่ผมแบบอยากจะลองฝืนดูอีกหน่อยก็แล้วกัน โคตรร้อนเลยยังไม่ได้สักตัวนะ
อุ้ยเหี้ยปูดเลย
สวนไม่มีรอแล้ว ไม่มีรอแล้วอุ้ย โอ้โห ชัดเลยครับชะโดล้วนๆที่เนี่ย เพราะว่าตกปลาช่อนผมไม่เคยขาดนะไอ้30 ปอนด์น่ะคือเราเตรียมตัวมาแค่ตกปลาช่อนนะเราไม่ได้มาเตรียมตัวมาตกชะโดนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ตกชะโดอยู่แล้วนะครับถ้าไม่จำเป็นนะ เอายังไงดีโอ้โหเซ็งเลยเดี๋ยวผมหาที่ขายชะโดได้ก่อนนะผมมาเอาพวกมันแน่ถ้าชะโดเข้านะครับปลาช่อนจะไม่เข้าเลยนะปลาช่อนไม่แตะเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยกินแบบนี้ไม่รอดหรอกชะโดมันกินทุกอย่างอะถ้าเป็นของสดนะครับเลือดเนี่ยแหละสำคัญมันจะเข้าไวนะครับถ้าเทเลือดตลอดผมก็เทเลือดไปทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับเทจนหมดไปแล้วหมดถุงหมดหน้าตักไปแล้วอ่ะ โหเห็นไหม โหมันลากไปไกลแล้วโมเผลอโมอยู่ขาด อีกแล้ว เลิกก็เลิกของแท้ โอ้โห ก็ได้เห็นกันแล้วว่าเป็นยังไงนะครับเวลาชะโดมันเข้าเจอแน่ครั้งหน้าเดี๋ยวผมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนโดนแน่นอนชะโดหมายเนี่ยไม่ได้ปลาสักตัวนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาแก้มือนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับผมเดี๋ยววันหน้าเจอกันที่นี่เลย